เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ผมพามาทางเส้นบรมราชชนนีนะครับ ซึ่งเป็นทางหลักที่จะมุ่งสู่เมืองกาญอยู่แล้ว ผ่านพุทธมณฑลมาครับ เพื่อจะมุ่งสู่ถนนเพชรเกษมที่ทางตัดเพื่อจะไปนครชัยศรีนะครับนัดทีมงานไว้แถวๆนั้นครับใกล้ๆแยกนะครับ เป็นร้านอาหารชื่อร้านเพชรพญานะครับ ร้านนี้ก็เรียกได้ว่าเก่าแก่ทีเดียวนะครับ คนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ก็แวะกันประจำมีความพิเศษตรงไหน ชอบตรงที่ว่าเป็นเหมือนศูนย์อาหารนะครับ ซึ่งมีกับข้าวจานเดียวนะครับ หลากหลายอย่างมากเลย แต่ว่าเป็นเจ้าของเดียวกันแหมเราก็เลยสามารถสั่งอะไรมารวมกับอะไรให้ออกมาตามที่ต้องการได้เลย เดี๋ยวผมพาไปชมครับ ร้านเพชรพญาเนี่ยนะครับ เปิดมานานแล้วครับกว่า ยี่สิบ ปี ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมบริเวณตัดกับทางแยกถนนบรมราชชนนีนี่แหละครับเลี้ยวไปทางอำเภอนครชัยศรีก็จะผ่านแยกต่างระดับไปนิดเดียวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ร้านนี้เมนูหลากหลายมากมายเลยผมจะลองสั่งแปลกๆดูนะครับป้าผมเอาไอ้นี่ดีกว่าฮะหมูแดง หมูกรอบ ขาหมู ราดน้ำขาหมู ในจานเดียวนะ โอเค เดี๋ยวไปดูครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ คุณป้าที่นี่เรียกว่ามือหนักทีเดียวไม่หวงของนะครับ จัดเต็มทุกจานครับไม่ว่าจะเป็นขาหมูชิ้นใหญ่ๆนะครับ หมูแดงหรือเป็นหมูกรอบที่เพิ่งลงจากเตามา ถ้าใครหิวมากระหว่างรอก็ลองท้องได้ด้วยติ่มซำที่สามารถเดินไปหยิบเองได้เลยครับ ก็ขอแนะนำครับสำหรับท่านที่เดินทางออกจากกรุงเทพไปทางจังหวัดนครปฐมนะครับ แวะกันได้ครับตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นครับ ที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางกับที่ร้านเพชรพญาแห่งนี้ครับ เมื่อกินอิ่มกันแล้วครับ การเดินทางต่อกับทีมงานอีก ห้า ชีวิต แม้ว่าตากล้องแล้วก็ทีมงานของเราจะสูงขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนก็ยังสามารถนั่งเบาะหลังของ Toyota Hilux Revo คันนี้ได้อย่างสบายๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถตุนเสบียงได้ที่กล่อง Cool Box สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ หลังจากได้กินข้าวกันไปแล้วนะครับ อิ่มหนำสำราญจราจรเริ่มหนาแน่น เรามาดูเส้นทางกันดีกว่า โดยการใช้ Apple CarPlay นะครับ เราสามารถค้นหาได้เลยนะครับ ว่าจุดหมายต่อไปเราก็คือวัดถ้ำเสือนะครับ เส้นทางได้แล้วครับนำทางได้เลย ตลอดเส้นทางการเดินทางในครั้งนี้นะครับค่อนข้างจะสะดวกสบายเพราะว่าเรามากับ Toyota Hilux Revo Rocco คันนี้ครับที่มาพร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนนะครับบนหน้าปัดพวงมาลัยปรับสี่ทิศทางพร้อมกับปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆระบบเครื่องเสียงแล้วก็จอสะดวกสบายครบครันทีเดียวครับ ขับรถมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับเราก็มาถึงจุดหมายแรกของเราแล้วนะครับที่วัดถ้ำเสือซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ ที่วัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์ธรรมดาเล็กๆเนี่ยแหละครับทุกวันนี้ประชาชนศรัทธาก็เลยร่วมกันสร้างนะครับจนวัดใหญ่โตอย่างที่เห็นนี่บันไดค่อนข้างจะสูงนะฮะแต่ว่าถ้าเราจะไม่ไหวก็มานั่งรถรางกันได้โอเคนี่ขึ้นได้เลยไหมครับ อ่าขึ้นได้เลยครับมามาให้หมดเลย รถรางเราเคลื่อนแล้วนะครับ ปรากฏว่า ก็เสียวนิดหน่อยแต่ก็แข็งแรงครับ จะเป็นสลิงเส้นเดียวกัน แล้วก็จะเป็นสวนกันขณะที่ขบวนหนึ่งขึ้นอีกขบวนก็จะลงมา จัดแล้วครับป่ะค่อยๆลงกัน ทางขึ้นจากบันไดหรือรถรางที่ขึ้นมาแล้วนะครับจะมีทางลาดไว้ตลอดสำหรับรถวีลแชร์ผู้สูงอายุนะครับสามารถไปได้ทั่วเลยครับพอขึ้นข้างบนก็จะเป็นลานกว้างแล้วอันนี้ก็สบายแล้วครับ ไปดูกันครับ ที่วัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับนอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับรอบข้างมีทุ่งนาที่เขียวขจีเป็นฉากหลังแล้วก็ยังเป็นวัดสำคัญที่ทั้งคนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อมากราบไหว้นมัสการพระพุทธรูปปางประธานองค์ใหญ่ที่ประทับเด่นอยู่บนเนินเขารวมทั้งพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่บนชั้นสูงสุดของเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทที่สูงเด่นถึงหกสิบเก้าเมตรครับ นอกจากนี้นะครับความยิ่งใหญ่อลังการของวัดที่เราเห็นได้มาแต่ไกลเลยนะครับความงามเหล่านี้นะครับมีรายละเอียดของสถาปัตยกรรมผสมทั้งไทยจีนญี่ปุ่นแล้วก็จิตรกรรมโบราณยังดึงดูดให้เราสนใจชื่นชมแล้วก็อยากจะเก็บภาพไว้อีกด้วยครับ หลังจากที่ขึ้นไปสักการะด้านบนแล้วนะครับทางลงเนี่ยแนะนำให้ลงทางฝั่งซ้ายเพื่อจะลงบันไดลงมาทางถ้ำเสือนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้สูงอายุถ้าไม่ไหวจริงๆก็ลงทาง รถรางไฟฟ้าได้เหมือนเดิมนะครับนึกขึ้นได้ครับว่าที่ว่าก่อนหน้านี้เป็นเพียงสำนักสงฆ์นะครับก็คือบริเวณนี้แหละนะครับภายในก็มีพระประธานนะครับจะมี วัตถุมงคลรวมทั้งพระสงฆ์นะครับที่รอรับสังฆทานจากผู้มีจิตศรัทธาอยู่นะครับลองชมรอบๆดูครับ ท่านที่จะมาเยี่ยมชมความงดงามของวัดถ้ำเสือนะครับก็เปิดให้ชมกันทุกวันครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นโดยไม่มีค่าเข้าชมนะครับเรื่องห้องน้ำห้องท่าก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะสะอาดสะอ้านมีหลายห้องแยกระหว่างชายหญิงนะครับลานจอดรถกว้างขวางใหญ่โตด้านหน้ามีร้านค้าของฝากให้เลือกมากมายครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวัดถ้ำเสือหลังจากเราได้ดูกันรอบๆแล้ววันนี้คนเยอะมากครับทัวร์มาลงกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อครับที่ร้านไอดินกลิ่นข้าวนะครับซึ่งอยู่หลังวัดเองก็จะมองเห็นวัดถ้ำเสือด้านหลังด้วยผ่านท้องนาเดี๋ยวไปกันเลยครับ จากท้องนาธรรมดาธรรมดาแต่สายตาของคุณเปิ้ลกลับมองเห็นความมหัศจรรย์ของความงามที่ซุกซ่อนอยู่นะครับแบ่งผืนนาบางส่วนมาเป็นไอดินกลิ่นข้าว
จุดเริ่มต้นของการทำร้านนะคะก็คือเดิมทีเนี่ยที่นาเป็นที่ดินของบรรพบุรุษของคุณยายก็เลยคุยกับแฟนว่าเออเราอยากทำร้านอาหารนะเราอยากทำเปิดร้านขายกาแฟสดในบรรยากาศทุ่งนาอย่างเงี้ยค่ะคือเรามีที่ดินเราอยู่หลังวัดดังของกาญจนบุรีคือวัดถ้ำเสือกับวัดถ้ำเขาน้อยเราก็เลยมองว่าถ้าเราทำตรงเนี้ยเราอยากทำเป็นแบบครบวงจรในเรื่องของเรามีทั้งเครื่องดื่มกาแฟสดมีทั้งอาหารไทยส้มตำส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือนี้เพิ่งเปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ
อ้าวอย่างแรกเลยครับที่ที่วันนี้ที่แนะนำ
ตอนนี้เป็นเมนูใหม่นะคะที่ออกมาคือเป็นเมนูเมี่ยงสองแควค่ะ
ครับ
เมี่ยงสองแควของที่ร้านเราก็คือจะมีเป็นผักสดในเรื่องของวัตถุดิบเราจะใช้เป็นตัวเบคอนลมควันแล้วก็กุ้งลวกสุกแล้วก็น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะจะมีเมนูที่แนะนำอีกเมนูหนึ่งก็คือตำถาดหลวงพระบางจะมีครบเลยทั้งขนมจีนแคบหมูผักสดหอยแครงแล้วก็กุ้งให้ค่ะแล้วก็แนะนำของจานนี้คือเส้นมะละกอแล้วก็เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดน้ำพริกกะปิปลาทูนะคะกะปิเราก็คือสั่งมาจากใต้เป็นกะปิเคยกุ้งแท้จะวางเคียงด้วยผักมีทั้งผักดิบแล้วก็ผักที่ต้มสุกแล้วนะคะแล้วก็ชะอมชุบด้วยไข่แล้วก็เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นข้าวผัดหมูแดดเดียวแล้วก็เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นแกงส้มตดบัวหมูย่างค่ะอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือระเบิดมีทุกอย่างตั้งแต่หมูตุ๋นลูกชิ้นหมูเนื้อหมูตับเครื่องในแล้วก็ตีนไก่ค่ะเค้กเมนู signature ของที่ร้านก็คือชีสเค้กหน้าไหม้แล้วก็เค้กไข่ไต้หวันเพราะว่าเค้กทุกชิ้นของที่ร้านจะไม่มีสารเสริมไม่มีสารกันเสียอ่ะ
กาแฟที่เป็นไงบ้างครับ
เมล็ดกาแฟของที่ร้านนะคะเราจะเป็นเมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์ก็คืออาราบิก้าผสมกับโรบัสต้ากาแฟของที่ร้านเราจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความสดความหอมแล้วรสชาติที่เราคิดค้นสูตรขึ้นมาปรับปรุงสูตรด้วยเนี่ยก็จะเป็นสูตรที่ถูกปากคนไทยมากที่สุด
หลังจากที่เราอิ่มอร่อยกับร้านไอดินกลิ่นข้าวแล้วนะครับจุดหมายต่อไปของเราก็คือวัดถ้ำพุหว้าวัดนี้ได้ยินชื่อว่ามีสถาปัตยกรรมสวยงามมากนะครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับกับ Toyota Hilux Revo Rocco คันนี้ว่าจะสวยงามขนาดไหนที่วัดนี้ครับ เรายังคงเดินทางบนเส้นทางรองนะครับคดเคี้ยวผ่านหมู่บ้านสลับพื้นที่เกษตรที่มีท้องฟ้าใสและภูเขาสูงเป็นเพื่อนตลอดทาง ทางเข้าวัดถ้ำพุว่าถูกตกแต่งไว้อย่างเป็นระเบียบสะอาดสะอ้านนะครับถนนลาดยางเรียบสนิทพอๆกับเส้นถนนที่คมชัดดุจเส้นทางนำสู่ความสงบจากถ้ำอันยิ่งใหญ่นะครับกลายมาเป็นอุโบสถธรรมชาติก่อนที่จะได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ด้วยการสร้างอุโบสถหินทรายครอบถ้ำเอาไว้ด้วยสถาปัตยกรรมขอมประยุกต์นะครับส่วนลวดลายประติมากรรมนูนสูงนูนต่ำนั้นเป็นคติธรรมของพระพุทธศาสนาที่ประณีตงดงามมากครับ ผมเข้ามาในบริเวณถ้ำของวัดถ้ำพุว่านะครับก็ดูแล้วก็คือเป็นถ้ำธรรมชาตินี่แหละครับแต่ว่าถูกนำมาประยุกต์ด้วยการมีสิ่งก่อสร้างเสริมบันไดนี่เป็นไม้นะครับก็ไม่ไม่ชันมากค่อยๆเดินได้ครับกับผู้สูงอายุถ้าอยากจะมานะครับผมเชื่อว่าเดินได้สบายครับผมเดินลงมาแล้วเป็นแผ่นไม้ที่กว้างแล้วก็ไม่สูงมากนะครับไม่ชันมากเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับข้างล่างมีอะไรครับ ภายในถ้ำเป็นห้องโถงใหญ่มีห้องเล็กห้องน้อยประกอบอยู่รอบๆนะครับงดงามด้วยหินงอกหินย้อยธรรมชาติที่ถูกประดับไฟไว้อย่างลงตัว ภายในถ้ำของวัดพระถ้ำพุว่านะครับค่อนข้างจะคดเคี้ยวแล้วก็มีหลายห้องมากเลยผมเดินไปเดินมาผ่านถ้ำพญานาคมาแล้วปรากฏว่ามาเจอน้ำหยดครับตรงนี้ จะมีน้ำหยดติ๊งๆอยู่ตรงนี้ฮะ ลงมาที่พื้นนะครับสังเกตพื้นเนี่ยจะหล่นตลอดเวลาจนตลอดทั้งปีนะครับจะมีน้ำหยดเรื่อยๆนี่อย่างเช่นตอนนี้เป็นต้นค่อนข้างจะซับซ้อนมีหลายห้องอยู่เหมือนกันครับผมไปต่อนะ จากวัดถ้ำผู้ว่านะครับเราเดินทางไกลกันอีกครั้งหนึ่งไปบนถนนคดเคี้ยวสวยงามเพื่อมุ่งสู่อำเภอไทรโยคเพื่อเข้าสู่ที่พักของเราค่ำคืนนี้ครับ River Life Resort ที่พักกลางขุนเขาแห่งอำเภอไทรโยคนะครับอาแขนรอต้อนรับทีมงานด้วยมิตรภาพสัมผัสแรกเป็นสนามหญ้ากว้างใหญ่เพื่อเปิดท้องฟ้ายามเย็นให้เราได้เห็นท้องฟ้ากว้างขึ้น ห้องพักแนวโมเดิร์นที่ถูกจัดวางโดยรอบอย่างลงตัวนะครับมีทั้งแบบ loft ทั้งแบบ building ที่ตั้งอยู่ด้านบนโค้งน้ำส่วนเราครับเลือกที่จะเข้าแนบชิดธรรมชาติให้มากขึ้นด้วยบ้านพักแบบ raft room นะครับซึ่งเป็นแพที่มีทั้งระเบียงแล้วก็แพไม้ไผ่อยู่หลังห้องที่ให้เราสัมผัสแม่น้ำแควน้อยอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาอิ่มอร่อยกับอาหารเย็นชุดใหญ่ที่ถูกจัดเตรียมไว้ในแพ็กเกจเดียวกับห้องพักไปพร้อมๆกับพระอาทิตย์ที่ค่อยๆลาลับสันเขา Toyota Hilux Revo Rocco ใหม่นะครับถูกปรับเปลี่ยนทั้งไฟหน้าไฟท้ายและให้ความสำคัญกับกระบะด้วยฝาท้ายช่วยผ่อนแรงและไฟส่องสว่างภายในกระบะครับ นี่แหละครับรีสอร์ทแห่งนี้นะครับก็มีห้องพักหลายรูปแบบนะฮะอย่างผมนี่ก็มาเลือกแบบ raft เรียกว่า raft นะครับเรียกว่าเป็นแพแล้วก็สัมผัสใกล้ชิดธรรมชาติมากนะครับอยู่ริมบนแม่น้ำแควเลยดีกว่าอย่าว่าริมเลยนะฮะแล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะเห็นแบบนี้นะครับเห็นสายน้ำยังคงไหลอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนยังไหลไม่หยุดเลยนะฮะแล้วก็ภูเขารวมทั้งหมอกก็มาเยี่ยมเยือนเราใกล้ๆรวมทั้งเสียงนกร้องมีให้ฟังใกล้ชิดธรรมชาติทีเดียวส่วนวันนี้ครับเราเดินทางกันต่อเดี๋ยวจะพาไปว่าไปที่ไหนกันบ้างครับ เราลาความประทับใจของ River Life Resort เพื่อเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปนะครับแต่จะเป็นที่ไหนติดตามกันได้ที่ อี พี หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางของเราต่อไปด้วยนะครับ